ใจเย็นใจเย็นครับผม โอ้โห มันสั้นครับผม ทางสั้น ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกปลาดุก สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนครับผม มื้อนี้ พบพ้อกับช่องลูกอีสานอ้อยต้อยคือเก่าครับผม ผมกับผ้าเข้าไม้คลองหลอดครับผมคลองหลอดหน่อยๆเดี๋ยวเฮาสิพากันใส่เหยื่อไส้เดือนครับมื้อนี้กับเหยื่อจิ้งหรีดครับผม เหยื่อมีหน่อยครับผมกับเบ็ดสามสิบหลัง เหยื่อบ่หลายดอกแต่ว่า เบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่ เดี๋ยวจะพายามยามคืนครับผม ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วครับผม มาค่ำเลยครับผม แล้วภารกิจแล้วหาเหยื่อได้ จักหน่อยนี่แหละครับเหยื่อบ่หลายครับผมก็เลยออกมาเสียบเบิ่ง กับไม้ด้านหลังนี่ครับผม เป็นคลองหลอด ตะลุ่น รับชมนำกันว่าเฮาสิได้ปลาหลายปานใดไปใส่เบ็ดครับผม เบ็ดเฮาก็มีทั้งคันสั้นและก็คันยาวครับพี่น้อง คันยาวนี่เอาไว้สำหรับหม้องใดที่เฮาเสียบยากเนาะ บางเที่ยคลองหลอดนี่มันหกครับผม อาจจะหก หม้องใดแปลนเฮาก็เอาคันสั้นเสียบ มีเหยื่อจิ้งหรีดกับเหยื่อ ไส้เดือนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาจะใส่ ผสมผสานกันครับผม เหยื่อเฮามีหน่อยครับ เดี๋ยวจะรับชมนำกันเลยครับผม ผลงานของ ไม้ก็ สั้นครับพี่น้อง สั้นอยู่ เสียบบ่เข้า ประมาณนี้ครับผมเหยื่อจิ้งหรีดเฮา รอติดตามครับผม มีปลาตีบ่ ไปขออนุญาตใส่ก่อนนะครับผมมันค่ำครับ เป็นยังไงเฮาสิหมานบ่ ครับพี่น้อง ใส่แล้วครับผม มองนี้ผมก็สิใส่ เหยื่อ จิ้งหรีดนะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับผม หลังนึงเป็นเหยื่อจิ้งหรีด ข้างกันนี่ เป็นเหยื่อไส้เดือนครับ ทดสอบเบิ่งครับผมนี่ขึ้นน้ำนะครับ ทดสอบเบิ่งว่า สองหลังนี่ ระหว่างไส้เดือนกับ จิ้งหรีดนี่ อันใดมันสิกินเนาะครับเนาะเดี๋ยวถ้ารุ่นน้ำกันครับผม ไปบ้านนี้ เดี๋ยวสิผ้าย่างกลับล่องเบิ่งครับเฮาสิมีแต้มบ่ ลุยเลยครับผม ทางนี้บ่หลอนครับพี่น้องนี่จิ้งหรีดเฮา เบิ่งไปเรื่อยๆครับ หมายข้องหลอดเนาะ หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง หลังนี้เป็นเบ็ดคันยาวครับเหยื่อไส้เดือนครับผม นี่ครับ ยืดยืดนี่ ปลายังมุเดี๋ยวเดี๋ยว หลุนเบิ้งน้ำกัน โอ้โหมันปลายังพี่น้อง เหยื่อขี้ไก่เดือนครับ ปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกปลาดุก มาแล้วครับผม นี่ครับ ปลาหมันห้อง ตัวแรกเป็นปลาดุกครับผม โอเคครับ เก็บครับผม มัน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  คือเร็วคือเร็วบัด เรียบร้อยครับต่อเลยครับผม ที่เขาได้ปลาดุกเนาะ โอ้หลังนี้มีการอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าง กระป๋องเงียก่อน หลังนี้น่าจะเป็นเงียกิริครับ โอ้นี่ครับ ครับผม ปลาคอครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นมาครับผม โอ้โห มันสั้นครับผม แต่ฟังสั้น โอเคครับ นี่ครับผม คอตัวงามครับพี่น้องกินเงี้ยขี้หลีด โอเคครับผมแต้มที่สองครับเก็บครับผม หมานหมาน นี่เสียงดินอยู่ข้างหน้าครับแต่ว่าหลังนี้ อ่าบ่หล่อนครับพี่น้อง อ่าสิบ่หล่อนเป็นเงี้ยไส้เดือนครับผม ได้ยินเสียงตีงอยู่ข้างหน้าครับ เบิ่งน้ำกัน ปลาหยังเท่านั้นล่ะ ขอทาอยู่ครับผม ปลาคอครับพี่น้อง นี่ครับ แต้มที่สามเป็นปลาคอครับ เนี่ยกิริครับนี่ สุดยอดเลยกิริทำงานอยู่แล้วครับ เดี๋ยวขึ้นมากันครับผมมันสั้นครับผม มันเป็นข้องหลอดหน่อยๆนะครับเนาะแต่ว่าแต่ ฟังมันสั้น นี่ครับ หัวปักลง ได้เลยครับผม สั้นครับ ครับ มาแล้ว คอห้อง สุดงามๆครับ แต้มที่สามโอเคครับผมหมาน เก็บครับ ครับพี่น้องหลังนี้มีอาการครับผม จะบ่หัวเป็นปลาอย่าง นี่ครับ เบ็ดมันจมเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเอาขึ้นมาเบิ่งครับ ปลายังบ่พี่น้องตีงบ่แห้งดอก นี่ครับ เหนืดเหนืดอยู่ อัน ล่างครับ โอ้ตายละ คล้องหลอดหน่อยๆ ก็เลิกอยู่เด้อครับพี่น้อง บ่แม่นสิได้ลงซะบ่ เลิกเติบอยู่เด้อครับนี่ ตายละ เดี๋ยวเดี๋ยวผม ขอเอาขึ้นมาก่อนนะ มันพันครับผมพันข้างล่าง โอเคครับยังบ่หัวเป็นปลายัง ปลาอย่างน้อเนาะ ตรงไปพันกักพันเนี่ยข้างล่าง เลิกความเลย นี่ครับพี่น้อง เลิกก็ต้องได้ลงครับ โอ้ ปลาตองครับผม เป็นปลาตองครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ้ง นี่ครับผม ปลาตองครับ ลูกงามๆนี่แหละ นี่ ตายครับผม มันจมเนาะกินเงี้ยใส่เดือนครับ โอเคครับนับแต้มคือเขาหมานครับผม ต่อเลยครับเมื่อกี้เขาได้ อ่าเพิ่มอีกแต้มหนึ่งเนาะ หลังนี้บ่หล่อนครับพี่น้องน้ำมันใสเนาะ ซองอ่าลงไป มองเห็นไส้เดือนครับผมหลังนี้เป็นไส้เดือนครับ ไป ต่อครับผม ตอนนี้ก็ทุ่มห้าสิบครับผม หนึ่งทุ่มห้าสิบเดี๋ยวผมใส่เบ็ดเหลี่ยวคำเนาะผมออกมาคำ ใส่เหลี่ยวคำแล้วก็ พายางยามกลับตอนนี้ อ่ายามกลับครับผม โอ้หลังนี้ถือปลาค่ออีกแล้วครับผม นะครับเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ ผมงามเลยครับผม เดี๋ยวผมว่าง อ่าเงียก่อน นี่ครับ ฟองหลอดเฮา ทำงานดีเลยมือนี่ ขนาดย่างกลับครับ กับโคตรหมานอยู่ นี่ครับ ยอด เดี๋ยวไปมองโล่งๆกันครับผม ครับพี่น้อง ตัวปลาเฮา ถือว่าโอเคเนาะ อ่าก็เบ็ดเงียขี้ขี้หลีดก็เงียใส่เดือนเฮา ตัวนี้นะที่กิน เงียขี้หลีดครับผมโอเคครับผมเก็บหมาน สุดยอดครับ หลังนี้บอลลอนครับพี่น้อง นี่ครับ ยังลอยดีๆไป เบื้องหลังต่อไปเลยครับ นี่เพิ่มอีกวะ เอาไปย่างกลับอยู่ หลังนี้มาอีกแล้วครับผม นี่ครับ โอ้โหกิริตทำงานครับผม คอรุ่นกำลังงามๆนี่แหละครับผมเป็นปลาปลาปีแรกเนาะ ปลาใหม่ครับผมโอเคครับเดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งครับผม บ่ท่านเดี๋ยวขึ้นมาอย่าฟ้าว่าได้ครับพี่น้อง นั่นเห็นว่ามันโดดล่ะ ว่าง อันแนวใส่เงียครับผม ครับ ขอห้อง โอเคครับเก็บครับผม ครับพี่น้อง ได้ยินเสียงดินครับผม โอ้โหว่ามันอยู่บ่บุ เบิ่งน้ำกันครับน่าจะเป็นหลังนี่ครับผม เห็นตีนยืดๆอยู่นี่ นี่ครับพี่น้อง หลังนี้น่าจะเป็นเงี้ยใส่เดือนครับ มันสั้นครับผม ปลาอย่างนี้ นี่ครับ เดี๋ยวลุ้นน้ำกันเลย ปลาอย่างบู้พี่น้อง ตัวขาว นับแต้มคือเก่าครับผม โอเคครับเก็บครับผม หลังนี้ติดอีกแล้วครับ นี่ครับผม ต่อจากหลังเมื่อกี้นี่ หลังนี้เป็นเงี้ยขี้หลีดครับ ครับผม เงี้ยขี้หลีดพี่น้อง แต่ว่าปลาคอกิน ครับ ยอด โอเคครับผมปลางามอยู่ ตัวนี้กำลังงาม เก็บครับผม ครับพี่น้องต่อจากหลังวังหันได้ยินเสียงดินอีกแล้วครับ โอ้อยู่ครับผม นี่ครับ เลี่ยงกันเลยครับ เป็นปลาคอคือเก่าครับผม นี่พี่น้อง ข้องหลอด สุดยอดเลยมือนี้ กับเงียกิริดอันนี้เป็นเงียกิริดครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวมันสั้นครับ ต้องระมัดระวัง บ่สั่นหัวปักลงคือว่าล่ะ โอ้ยสุดยอดเลย ครับผมตัวปลา ผลงานเฮา เก็บครับผมหมาน ครับพี่น้อง ต่อจากหลังหันครับ โอ้ยกินดีขนาดเลย อันนี้เป็นเหยื่อ อันไส้เดือนพี่น้อง เหยื่อไส้เดือน ผมใส่จมเนาะเหยื่อไส้เดือนเหยื่อขี้หลีดผมกะใส่อันได้ร้อยไว้ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ใจเย็นใจเย็น รอจังหวะครับผมเดี๋ยวมันสิรุดมันก่อนหนวด เรียบร้อยครับ นี่ครับผม งามเลย กินเนื้อ ขี้กระเดียนเนาะ โอเคครับหมานเก็บครับผม ครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับผม นี่ครับ ปลายังบุ เห็นตาตีงยุงหันเนืบๆอยู่ หลังนี่เป็นเงี้ยใส่เดือน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเสียบเนี่ย ปลาดุกครับ ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกปลาดุก หมานครับมือ นี่ครับ สุดยอดเลย เก็บครับผม ครับพี่น้อง เอาย่างกลับแล้วล่ะครับผม ขนาดย่างกลับครับพี่น้องเมื่อยเลยครับผม ปลาติดดีขนาดครับสุดยอดเลย อ่า แทบเลี่ยนหลังครับผม นี่ครับ ผลงาน เงียอ่าใส่เดือนกับเงียยี่หลีดเนาะย่างกลับได้นี่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพายามอีกรอบนึงครับผมยามอีกรอบนึงแล้วก็ อ่ากู้กลับเลยครับเพราะว่ามื้ออื่นเช้าเขาจะบ่มีลุ้นเนาะ เงียผมก็เบิดละเพราะว่ามันนี่ครับกินดีคือว่านะผมเลยเสียบเสียบไว้ครับ แล้วก็เงียเขามีจำกัดเนาะผมได้เงียมาหน่อยอย่างที่บอกวางอ่าหัวค่ำครับผม ได้ขี่กระเดียนมาประมาณนึงครับขี้หลีดน้อยเดียวครับผมเบ็ดสามสิบหลัง สุดยอดเลยครับห้องหลอดนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะรุ่น รอบต่อไปน้ำกันถ้ารับชมน้ำกัน ไปตอนนี้เราพักผ่อนจะข้าวก่อน โอเคครับผม ครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมพาไปกู้เบ็ดครับผม ไปยามเบ็ดเนาะ ลุ้นไปน้ำกันว่าเฮาสิมีแต้มเพิ่มบ่เฮาสิ อ่าทำผลงานได้ส่ำใดมื้อนี้ เดี๋ยวรอรับชมเลยครับผม สิหมานส่ำใดลุยเลยครับผม แต้มแรกรอบแรกครับ แต่ว่าแต้มที่เราได้บ่หูของ การใส่เบ็ดนี่ครับผม เป็นเยอะๆอยู่นี่ ปลาคอครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อนมันสั้น สั้นอีหลีครับบ่ได้เว้าเล่นครับผม อื้อหือ เกือบเป็นตกคนเกือบเป็นตก ที่ครับ มาแล้ว ปลาคอครับผม กำลังงาม โอ้กำลังงามเลย เงี้ยกิริครับตัวนี้ เก็บครับผม นี่ครับ ปลารวมเฮาเดี๋ยวจังถ่ายรวมอีกเทียนึงเนาะ โอเคครับ ครับพี่น้องแต้มที่สองเข้ามาแล้วครับผม เดี๋ยวผมว่างถุงปลาก่อน โอเคครับนี่ครับผม ปลาคอครับพี่น้อง แต้มที่สองเฮาปลาคอคือเก่า งามครับผมปลาปีแรกครับ นี่ครับ อืมพัน โอเคออกแล้ว ครับผม แต้มที่สองเฮา ปลามีแตะรุ่นเดียวกันครับพี่น้อง ถือว่า เป็นปลาใหม่เนาะ เจ้าของหลอดสุดยอดครับผมเก็บครับ ครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับผม แต้มที่ตัวใดบ่ฮู้ ลืมแล้วครับ หลังนี้รู้สึกว่าจะเป็นปลาดุกครับพี่น้อง นี่ครับผม ปลาดุก โอ้ดุกอุยพร้อม ดุกอุยพร้อมครับผม อื้อหือ ดุกอุยครับพี่น้อง นี่ครับเหลืองๆเลยครับ ดุกกำลังงามๆที่ครับผม เดี๋ยวเก็บครับ เก็บครับผม เหลืองอุยหุย ต่อเลยครับ หลังข้างหน้ามีอาการครับพี่น้อง โอ้ ปลาคอครับผม เดี๋ยวก่อน ว่าง ว่างเบ็ดว่างนี่ก่อนครับ นี่ครับ แต้มห้องเพิ่มอีกแล้ว สุดยอดอีหลี โอเคเลยครับผม เก็บครับ ครับพี่น้อง โอเคครับ สำหรับ อ่า หมายของหลอดหมายนี้เนาะ ผลงานเฮากะประมาณนี้ครับผม สุดยอดครับ กับเบ็ดสามสิบหลัง อ่า กิริดทำงานได้ดีครับผม อ่า ไส้เดือนก็กินอยู่ครับผมพวกปลาดุกเนาะ ปลาดุกนี่ไส้เดือนครับ กับปลาอย่างบุตัวหนึ่งผมบ่ฮู้ปลามีปลาตองครับ แล้วก็มีปลาคล้ายๆปลาตะเพียนครับ อ่า อีกตัวหนึ่งเป็นเหยื่อไส้เดือนเนาะ นอกนั้นเป็นเหยื่อจิ้งหรีดล้วนๆครับผม ก็ถือว่าผ่านครับผม กับหมายคลองหลอดหน่อยๆครับ เดี๋ยวไปฮอดบ้านเดี๋ยวผมจะถ่ายปลารวมให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง เพราะว่า มีอ้ายชายเราคอมเมนต์ว่าไปฮอดบ้าน อ่าถ่ายปลารวมให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ก็โอเค เดี๋ยวผมจัดให้ครับผม จะได้เห็นว่าอ่าผลงาน อ่าส่ำใดเนาะได้เห็นชัดๆเนาะ โอเคครับสำหรับคืนนี้ก็ จากลากันไปส่ำนี้ครับผม มากดไลค์แชร์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งกดติดตามครับ อ่าสำหรับคืนนี้อ่าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับ